ครับ กะกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาคือเก่านะครับผม มื้อนี้ผมสิเฮ็ดลูกชิ้นนะครับ เฮ็ดลูกชิ้นนะครับผม เฮ็ดลูกชิ้นใส่กับผักบุ้งนะครับ ที่เก็บมานะครับผม นี่ครับผม ผักบุ้งที่เก็บมายอดงามๆ นะครับ ก็สิเฮ็ดใส่นะ เฮ็ดใส่กันนะครับผม ครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดใส่นะครับ นี่ก็เอาแบบบ้านๆ นะครับ เอาแบบบ้านๆ เฮาบ่ต้องพิถีพิถันเฮ็ดคือนั่นหรอกครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับ นะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาจะหั่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ไปชมกันเลยครับ ไปเฮ็ดไปทำกันเลยครับผม ครับ สำหรับตอนนี้ ผมก็หั่นไว้แล้วนะครับ หั่นลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หลายเติบนะครับ ลูกชิ้น แล้วก็ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งได้หลายเติบนะครับ ผักบุ้งนะครับ กับลูกชิ้นนะครับผม หั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เฮาสิไปเฮ็ดไปทำกันเลยนะครับ เมนูนี้นะครับผม สำหรับเมนูนี้เฮ็ดไปกินนะครับ ครับผม เฮาก็สิได้เตรียมเฮ็ดใส่หม้อคือเก่าล่ะครับ เทคนิคไอ้นั่นของผม คอนเซปต์ของผมก็คือเฮ็ดใส่หม้อนะครับ เฮ็ดใส่หม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็ใส่ช้อนน้อยนะครับ ช้อน ใส่ช้อนนะครับ ครับผม เป็นคอนเซปต์ของผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เฮาก็สิไปข้างหม้อกันนะครับผม ข้างหม้อเจียวกระเทียมนะครับ เจียวพริกเจียวกระเทียมก่อนนะครับผม จั่งค่อยสิได้เอาพวกนี้ลงนะครับ พวกที่เฮาเตรียมไว้เตรียมนั่นนะครับผม เฮาจั่งค่อยสิได้เอาลงไปใส่กันนะครับ ครับ รอชมนะครับผม รอไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง